สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เลขเด่นนะคะ110นะคะเทียบชน2สูตรนะคะแล้วก็เลขเด่นนะคะร้อยหน่วยนะคะเทียบชน2สูตรเก่าของเรานะคะ ก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่น110นะคะจะเป็นสูตรใหม่นะคะ2สูตรนะคะ แต่ว่าเด่นร้อยหน่วยเนี่ยจะเป็นสูตรเก่านะคะ2สูตรนะคะที่ยังเดินอยู่นะคะปกติแล้วเนี่ยแอดใช้นะคะ ร้อยหน่วยนะคะ4ตัวนะคะมา vs นะคะ กับร้อยหน่วยนะคะแบบ2ตัวนะคะแต่ว่านะคะในงวดนี้เนี่ย110เนี่ยแบบ2ตัวนะคะสูตรหลุดหมดทุกสูตรเลยนะคะฉะนั้นแอดก็จะใช้นะคะ เป็น110แบบ4ตัวเทียบชน2สูตรนะและเพื่อนๆจะเห็นว่าไม่สามารถแคปมาได้หมดนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโปรแกรมอภิโชคนะคะที่เป็นโปรแกรมนะคะตรวจสอบสถิตินะคะก็ค่อนข้างนะคะที่เขาเปลี่ยนใหม่นะคะก็ค่อนข้างที่จะใช้งานนะคะยากนะแคปแบบว่า ยาวๆเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ เข้าไปตรวจสอบได้ว่าเดินยาวขนาดไหนไม่ว่าจะเป็น100 200เนี่ยตรวจสอบได้แต่ว่าติดปัญหาตรงแคปเนี่ยแหละค่ะแคปเนี่ยอย่างแคปเพื่อที่แอดจะแคปเอามาปริ้นเนี่ย ก็แคปยากนะแคปได้ไม่หมดนะแคปได้เต็มที่ก็20งวดแบบนี้นะคะแอดก็เลยแคปมานะคะ15งวดนะคะโดยที่ สถิติเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะแอดจะเขียนไว้ให้นะคะว่า สถิติเนี่ย59งวดจะอยู่ตรงหัวตรงนี้นะคะสูตรที่1เนี่ยเดินมา59งวดนะคะไม่สามารถบอกได้นะคะว่าเดินมาตั้งแต่งวดที่ออกอะไรนะคะแบบนี้นะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เสียงฝนตกนะ งวดที่ผ่านมานะคะ เด่นที่6892นะคะผลรางวัลออกมาที่324นะคะก็เข้ามานะคะ ที่2นะคะหลัก10เดี๋ยวเราไปดูสูตรนะ สูตรเราจะใช้นะหลักแสน2ครั้ง หลักหมื่น ร้อยบน5ครั้ง10บน2ครั้ง10ล่าง หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้ามที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมินเขียนไว้ข้างบนแล้วนะ4บวก4เท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก1นะเท่ากับ6นะ6บวก2เท่ากับ8นะ8บวก1เท่ากับ9นะ9บวก3นะเท่ากับ2นะ เราจะได้นะ เด่น110นะในสูตรที่1นะ6 8 9 2นะถ้าเสียงฝนค่อนข้างที่จะดังนะเพื่อนๆให้ใส่หูฟังเอานะอาจจะฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะแต่ว่าแอดเนี่ย แอดว่างทำคลิปวันนี้นะแอดก็เลยต้องทำคลิปต่อให้กับเพื่อนๆฮะ ต้องทำคลิปทั้งฝนนี่แหละเด่นที่6 8 9 2นะ สำหรับสูตรที่1เสร็จแล้วนะเรามาดูนะสูตรที่2นะ สูตรที่2 58งวดนะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเด่นที่2479นะคะผลรางวัลออกมาที่324นะคะเข้ามานะคะที่2นะคะหลัก10นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าอันนี้หลักหน่วยเนาะอันนี้เป็นสูตร110สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสน4ครั้งร้อยบน10บน หน่วยบนหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่4 8บวก3เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก4นะเท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9นะเราจะได้นะ110ในสูตรที่2ฮะ2 4 7 9 เดี๋ยวเราไปทำร้อยหน่วยเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปนะคะ เทียบชนทีเดียวนะคะร้อยหน่วยนะคะสูตรเก่าของเรานะคะ64งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ805เด่น3567นะคะออก805เข้ามานะคะที่5หลักหน่วย งวดที่ผ่านมาเด่นที่1 3 4 5ผลรางวัลนะคะออกมาที่3 2 4นะคะ ร้อยหน่วยนะคะก็เข้ามานะคะที่3นะคะ4นะคะเข้ามา2ตัวนะคะ สูตรเราจะใช้หลักแสนหลักพัน หน่วยบนหน่วยล่าง3ครั้ง10หน้าครั้งที่2 4ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกค่าที่4 2บวก5เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก4นะเท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0นะคะเราจะได้นะร้อยหน่วยสูตรเก่าของเรานะคะ6890เรามาดูนะคะร้อยหน่วยนะคะแบบ2ตัวเดินยาวขั้นเทพนะ30งวดนะคะสำหรับ2ตัวนะคะซึ่ง110นะคะเดี๋ยวเราจะต้องหาใหม่นะแต่ว่าน่าจะ มีแบบเดินไม่ยาวนะน่าจะเดินอยู่ประมาณ 23-24 งวดเนี่ยน่าจะมีนะถ้าหากว่ารันใหม่นะแต่ว่าแอดยังไม่ได้รันนะในงวดนี้แอดก็เลยใช้นะแบบ4ตัวไปก่อนเนาะ อันนี้เนี่ยเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก116เด่น14ออก116นะเข้ามาที่1งวดที่ผ่านมาเด่น03ผลรางวัลนะออกมาที่324นะคะเข้ามาที่3นะ หลักร้อย สูตรเราจะใช้นะคะหน่วยล่าง3ครั้ง10หน้าครั้งที่1 3ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 5ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกค่าครั้งที่4 8บวก7เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก4นะเท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8เราจะได้นะ เด่นร้อยหน่วยนะคะเดินยาวขั้นเทพของเราในงวดนี้นะคะ58 เดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนนะคะ อันนี้เนี่ยของงวดที่แล้วนะอันนี้แอดชนให้ดูนะ งวดที่แล้วเนี่ยถ้าเอามาชนกันฮะ110เนี่ยจะชนกันที่9นะคะกับ2แบบนี้นะคะ ก็9กับ2เนี่ยสามารถมาได้นะคะที่100หรือว่า10นะส่วนร้อยหน่วยสูตรเก่าของเรานะคะชนที่3นะซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยแอดชอบ3นะคะแล้วก็ชอบคู่โต๊ด93ก็เดาผิดนะเพราะว่ามันเด่นอยู่93กับ43นี่แหละแต่ว่าแอดเนี่ยเลือก93นะเพราะว่ามันจะมีนะฮะ สูตรเด่นบนอันเก่าเนี่ย มันมีนะฮะตัวกัน93แอดก็เลยมองว่านะ สูตรเนี่ยมันมีนะฮะ ที่ตัวเด่น93มากกว่า43นะแอดก็เลยเลือกนะที่93มากกว่าแค่นั้นเองนะเหตุผลนะเสร็จแล้วเนี่ยก็เดาผิดอีกนะคิดว่า3เนี่ยน่าจะอยู่ที่หน่วยนะคะก็เดาผิดนะ3ไปอยู่ที่ร้อยนะสำหรับอันนี้นะแต่ว่าสูตรก็คือ3เนี่ยมาได้ที่ร้อยหรือว่าหน่วยแบบนี้นะคะก็ถือว่ายังเดินอยู่2สูตรเนี่ยเอามาจับกันนะคะก็จะได้ที่คู่ชุด93กับ23นะคะ ก็เข้ามานะที่ คู่ชุดนะคะ23นะคะอันนี้แอดจับง่ายๆนะคะแต่ว่าถ้าจับตรงหลักก็คือจะต้องจับที่32นะคะหรือว่า23แบบเนี้ยถูกแล้วนะก็คือจับ ถ้าจับตรงก็จะเป็น93 39 23 32ในลักษณะแบบนี้นะอันนี้ออกมานะคะที่ ชุดนะคะ23นะคะเป็นชุดโตนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะคะว่ามันเข้าได้ยังไงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็เข้าชุดนี้นะคะ3อยู่ร้อยนะคะ2นะคะอยู่ที่10นะคะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูงวดนี้นะคะ110ของเรานะคะ6892อีกสูตรหนึ่ง2479ส่วนร้อยหน่วยนะคะ6890 58เรามาดู110ก่อนฮะ110ก็ชน2ตัวฮะ ชนตัวเดิมฮะก็คือ9กับ2ส่วนร้อยหน่วยนะคะชนกันนะคะที่8นะคะฉะนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะยึดนะคะที่ร้อยหน่วยไว้ก่อนละกันนะคะ ว่า8นะคะมีโอกาสนะคะที่จะมาได้นะ ที่ร้อยนะคะหรือว่าหน่วยนะแต่ถ้าเรามองแบบนี้เนี่ย ถามแอดนะคะว่า8เนี่ยแอดชอบที่ไหนนะคะแอดก็ชอบนะคะที่ทั้งร้อยและหน่วยนะคะเพราะว่าถ้าถามนะคะสูตรเก่านะคะก็เด่นนะคะทั้งร้อยและหน่วยนะคะในตอนนี้นะคะก็เลยยังไม่สามารถนะคะที่จะ ยึดได้นะคะว่า เราจะเลือกนะคะที่ ร้อยหรือหน่วยดีนะคะแต่ว่าแอดมองว่ามีโอกาสที่จะมาให้เห็นอยู่นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ก็จับคู่ชุดนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะชอบคู่ชุดโต๊ดไหนนะคะ ลองเลือกพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงดูนะคะ9จะอยู่หลัก10หรือว่า8จะอยู่หลักหน่วยนะคะก็เป็นคู่ชุดโต๊ดนะคะ9 8นะคะ2จะอยู่หลัก10นะคะหรือว่า8นะคะจะอยู่ที่หลักหน่วยนะคะก็จะเป็นคู่โต๊ดนะคะ2 8แบบนี้นะคะหรือว่านะคะอาจจะเป็นนะคะที่8นะอยู่หลักร้อยนะคะแล้วก็9นะคะอยู่ที่หลัก10แบบนี้นะคะ ก็เป็นคู่โต๊ดนะคะ8 9หรือว่า8อาจจะอยู่ร้อยนะคะ2อาจจะอยู่10นะคะก็เป็นคู่โต๊ดนะคะ8 2ในลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะชอบคู่ไหนนะคะ ลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะอันนี้เราต้องหานะคะถ้าสูตรยังเข้านะคะต่อเนื่องอยู่นะคะก็ต้องหาตัว x อีกตัวหนึ่งนะคะว่าจะเป็นตัวไหนแบบนี้นะคะ ก็ลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปเสี่ยงนะคะชอบก็นำไปเสี่ยงไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ